Get over it ไม่เข้าใจว่าทำไมเวอร์ชัน บี เอ็น เค เป็น Get over it เสียงสูงนะคะ เป็น Get over it ของ เอ เค บี เป็นเสียงต่ำ ตอนได้ฟังรอบแรกก็แบบเออเออคงเป็นสไตล์มั้งอะไรอย่างเงี้ย ไหนมีเรื่องอะไรให้พูดอีก นึกไม่ออกแล้ว ถามมาหน่อย อืม จะบอกความลับของท่านี้ในเพลง River ให้ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้น สี่เหลี่ยมจะต้องอยู่ตรงหน้านะคะ เหมือนกับเนื้อเพลง ส่วน ฮุกที่สองจะอยู่ตรงหัวใจ จริงๆ อันนี้ครูสอนสอนมา แต่ว่า พอตอนเราเต้นจริงๆแล้วก็คือลืมไปหมดทุกสิ่ง ก็คืออยู่จะอยู่แถวๆนี้ละมั้งแทน แต่ว่าจริงๆต้นฉบับจริงๆแล้วก็คืออันแรกอยู่ ตรงหน้า อันที่สองอยู่ตรงหัวใจ ตามเนื้อร้องอะว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้น กับก็หัวใจเธอเธอต้องเข้มแข็งอย่างเงี้ย ลึกซึ้งมากมีความหมายนะทุกคน จริงๆนะท่าเต้นของ ของของเพลง เอ เค บี อ่ะ จริงๆมันมีความหมาย เยอะมาก มีเพลงอะไรอีก ของโชนิจิเดี๋ยวนึกก่อน เตอเตอ ตึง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  ไม่เห็นมีอะไรเลยโชนิจิ อ๋อ รู้ละเอาไปตามเนื้อเพลงกันฟังเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ อันนี้ อันนี้คนที่ คนที่ไม่ได้ร้อง ไอตอนท่อนในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายใช่ไหม คนที่ไม่ได้ร้องก็ต้องก็ทำท่าแบบฮึบ ฮึบสู้ไว้เฮ้ยงี้ให้กับคนที่ร้องที่อยู่ข้างหลังสี่คนข้างหลัง ความมั่นใจไปมาก คนแปะมือ อันนี้คนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไรให้ชี้หน้าเพื่อนที่แบบว่า ที่เราเห็นว่าเป็นคู่แข่งด้วยอย่างนี้นะที่ครูญี่ปุ่นเขาสอนมานะเขาบอกว่าเออชี้หน้าคนนี้ชี้เป็นคู่แข่งเนี้ยแต่ว่า <coughs> เราก็เพื่อเป็นการง่ายที่จะไม่ต้องคิดนะคะก็อ่าฟิกไปเลยครับ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยชูจิ Secret ของท่อนนี้นะคะ ที่ท่อนแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจใช่ไหม ตอนแรกแถวเราอะมันเป็นเลขแปดนี่ทุกคน เป็นเลขแปดแนวนอนทุกคนคิดตาม มันจะเป็นเลขแปดแนวนอนอย่างนี้ มีฟังอย่างนี้เป็นเลขแปดแนวนอนอย่างนี้ แล้วพอท่อนแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจอย่างนี้ใช่ไหม เราจะวิ่งสลับกันเว้ยทุกคน จะวิ่งแบบว่า วิ่งมาอย่างนี้สลับกันทุกคนเข้าใจปะแบบว่าวิ่ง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 จากเลขแปดก็จะกลายเป็นแถวหน้ากระดานตรงๆแบบนี้ อ่ะ งง ทำไงดี ตอนแรกอะมันจะเป็นแถวแบบนี้ เป็นแถวเลขแปด ปันอยู่นี่ ปันก็ต้องวิ่งมาตรงนี้สิ ก็เลยจากตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ปันก็ต้องวิ่งมานี่ จึ๊ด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  แล้วก็เพื่อเป็นแถวตรงแบบนี้ ทุกคนเข้าใจปะ แล้วก็อ่ะ แล้วก็วงกลมสีดำ วงกลมสีดำอันนี้เป็นเจนนิสใช่ไหม เจนนิสก็ต้องวิ่งตัดมาแล้วก็เป็นแถวแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีคนที่อยู่ข้างหลังนี้อีกใช่ไหมอ่ะ นี่ คนที่อยู่หลังปันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ ก็คือผมเอง คือปูเป้เอง ก็คือพอปันวิ่งมานี่ได้ปะ ตึ๊ดตึ๊ดปันมาถึงนี่แล้ว เจนิสก็วิ่งผ่านมา แล้วก็เป็นเป้วิ่งผ่านมาอย่างนี้ แล้วก็เป็นกรวิ่งผ่านมาอย่างนี้ ก็จะเป็นแถวตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นปันเป้ แล้วก็แถวหางแถวฝั่งนี้ก็เป็นเจนิสกร งี้ เข้าใจปะก็วิ่งอย่างเงี้ยมันงงตรงไหนเนี่ย ก็นี่อ่ะปันวิ่งมาคนแรกฟึบ เจนิสคนที่สองฟึบ เป้คนที่สามฟึบ ก่อนคนที่สี่ฟึบ วิ่งแบบสลับกันเป็นตัว X อะ เข้าใจปะ สลับกัน ทีละคน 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 จนเป็น center สองคนตรงกลางที่จะต้องวิ่งเร็วหน่อย
ทุกทุกวันแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจ อังกอร์จากใครกำลังเรียกฉัน
ไม่เห็นมีอะไรเลยช่วยจิทุกคนสังเกตป่ะเวลาเราบูม บี เอ็น เค จะเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้มือของคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะมาจับ อ่ะ จับนิ้วโป้งไปแล้วก็เป็นแบบนี้ อันก็จะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ วงกลม เป็นวงกลม แล้วมีแบบว่าแฉกๆ เหมือนดวงอาทิตย์พอ BNK โฟร์ นี้ใช่ไหม ขึ้นไปก็เป็นการชี้ขึ้นฟ้า วู้ เป็นท่าของ BNK48 คิดกันตอนที่ คิดกันตอนที่จะถ่าย จะถ่ายปกโชนิจินี่แหละ แล้วแบบว่า เฮ้ย เราจะเอาท่าอะไรดี เพราะว่าของ เอ เค บี อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ เป็นของทีม B ใช่ป่ะ ตอนแรกอ่ะ เออ ก็แบบ เออ ใช้แบบของรุ่นพี่ดีไหม อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าแบบ บี เอ็น เค สไตล์คุณ ก็ต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ แต่จำได้ว่ามันมี สองสาม แบบ แล้วก็สรุปก็คือมาลงเอยด้วยแบบนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะ จริงๆตอนแรกมันมีแตกเป็นสองเสียงไม่ว่าจะเอาอีกแบบหนึ่งกับแบบนี้ แล้วก็ด้วยความว่าแบบนี้มันทำง่ายกว่านะ แล้วก็อ่านี่ชี้ขึ้นไปแบบเป็นการแบบเอ้ยชี้ขึ้นไปดูด้วย ก็รวมกันก็เป็นเหมือนพระอาทิตย์ด้วย ก็เลยเอาแบบนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลยชูจิ
ไปไกล ที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นแม่น้ำที่กำลังริน
안녕 오늘도 같은 자리 버스 창가에 기대 앉은 내게 인사를 해. Hi. 역시 넌 받아주지를.